สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ชาว Facebook ด้วยนะครับ ก็ได้วินมาใหม่แล้วนะครับ วินหน้าห้านะครับ นี่นะหน้าห้านะครับของธนทรัพย์นะครับ ก็ว่าจะใส่หน้าห้าดูนะ เพราะว่าตัวนี้วินหน้า สี่จุดห้า นะครับแล้วก็เหมือนกับว่ามัน มันไม่ได้รอบของมันนะครับขับไปเนี่ยสายพานไหม้เลยนะ เนี่ยหย่อนหมดเลย หรือว่าผมว่ามันไม่ work นะครับหน้าห้าเดี๋ยวผมจะค่อยๆทดเอาไปทีละอันทีละอันนะครับ ต่อไปก็ถ้าเกิดว่ายังไม่อาจจะเป็น ห้าจุดห้า หรือหน้าหกเนาะ ตามนั้นนะเดี๋ยวคอยดูนะครับว่า มันจะวิ่งดีกว่าเจ้าวิน สี่จุดห้า ตัวนี้ไหมนะครับ แล้วก็ยางด้วยผมก็ว่าจะใส่ยางล้อปืนใหญ่คู่นี่แหละ นี่นะ จะมาใส่แทนอันนี้แหละไม่รู้ว่าจะติดตรงนี้หรือเปล่าถ้าติดก็ตรงนี้แหละจะตัดออกนะครับ นี่ตัดออกเลย อยากใส่นะครับไว้เวลาลุยไปทุ่งนานะ นี่สุดยอดนะครับลองดูนะว่าเจ้าล้อปืนใหญ่คู่นี้ จะสามารถรับน้ำหนัก ของตาทาได้หรือเปล่านะแต่ว่าเขาบอก มาว่าเป็น คุณภาพเทียบกับยางยางรถยนต์เลยนะครับผ้าใบแปดชั้นนะครับ นี่เนาะ ผมว่ามันจะดีกว่าตัวนี้ตัวนี้อีกเนี่ยตัวนี้ มันจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะใส่ตัวนี้ให้ดูเลย เดี๋ยวก่อนรอรองบก่อนนะครับตอนนี้งบหมดแล้ว อืม แล้วก็ท่อลงล่างเนาะเดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมไปที่ร้านของเก่าแล้ว เอ่อมันไม่มีไอ้เจ้า เจ้าท่อพักนะครับมันดังไป อ่านี่เนาะท่อของผมนะครับ เดี๋ยวจะแปลงหน้าแปลนให้มันเป็นสี่รูนะครับ นี่เนาะมันต่อเข้ามาตรงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ยมันไม่มีท่อพักนะครับ เนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บ เรามาออกปลาใหญ่เลยเนี่ย ทีแรกนะผมนึกว่าแต่มันจะไม่ดังเท่าไหร่นะพอแต่ใส่แล้ว โอ้สตาร์ทีหมาเห่าเต็มยังว่านะครับ เอาเป็นแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยว จะไปหาท่อพักมาใส่เนาะเพื่อ เสียงจะได้นุ่มนวลกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผม เปลี่ยนวินนี้ก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งเนาะ ลองดูนะครับ แล้วก็ถอดออกแล้วนะใส่อันใหม่แล้วนะครับ หน้าหาไปเลย เพราะว่าผมจะทดสอบวิ่งด้วยนะครับความประหยัดน้ำมันจะสู้เจ้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนั้นก็ใช้วินหน้าห้าเหมือนกันเนาะ มันต้องหาแบบนี้แหละถึงจะได้รู้นะครับ ล็อกก่อน เข้าไหมเนี่ยโอ้ไม่เข้าด้วยเนี่ย นะ ต้องขยับหานะเพราะว่ามัน มันพอดีเลยอ่ะ โอเค แน่นแล้วเรียบร้อย ก็สายพานนะครับ อืม สายพานจะใส่ได้ไหมเนาะนี่ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เข่งปึงเลยเนี่ย ก็มีเพื่อนๆบอกมาว่าวิธีเอ่อ ถ้าสายพานมันร้องเนาะให้เอาเอ่อ จาระบีหรือว่าโซเนกเนาะฉีดโอ้ผมต้อง ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ มี วิธีดีๆบอกกันนะครับ มีอะไรก็มาบอกต่อกันเนาะผมต้องขอบคุณมากเลยนะครับ น่าจะไม่ร้องแล้วแหละ เพราะว่าวินตัวนี้มัน มันลื่นเนาะนี่ร่องมันหมดแล้วนะครับ ผมวิ่งเมื่อวานในสายพานไหมเลย ไม่น่าเลย <laughs> แล้วก็ปั๊มเนาะ ผมปล่อยให้น้ำมัน มันหมดคาลูกปั๊มนะครับ มีเพื่อนๆบอกว่าเดี๋ยวลูกปั๊มเสียเนาะ อันนี้แหละ <laughs> อาจจะเป็นครั้งเดียวนะที่ผมจะทำนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกปั๊มเสียแล้ว มันจะเสียหาย ไปมากกว่านี้เนาะตามนั้นแหละ แล้วก็จะเปลี่ยนท่อด้วยนะครับ ท่อเดิมขับไม่ไหวเลยนี่ ไม่ไหวนี่คือไม่อะไรนะไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ นี่แหละจะใส่ท่อซิ่งคืนดีกว่า ยอม ยอมโดนด่านะครับอีกแค่ไม่กี่วันหรอกแต่ผมก็จะกลับพิจิตรแล้ว เดี๋ยววันหลังก็จะทำท่อตัวนี้ด้วย น่าจะวันสองวันนี่แหละ โอเคเนาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนท่อแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวจะ ไปทดลองด้วยกันนะครับ ทดลองขับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้เดี๋ยวปิดปิดก่อน เดี๋ยวแบตไม่พอนะครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดึงวาล์วไม่สุดนะครับ อ่าสตาร์ทติดนะครับ เปิดแอร์ก่อน เปิดพัดลมเปิดแอร์ไปเลย โอ้แอร์ยังไม่ได้ทำงานนะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ต้องสัมผัสสักนิดนึงนะครับ อ่านี่โอ้ โหลดเลยนะครับ เปิดแอร์ปั๊บเครื่องโหลดเลยเนี่ย ก็จะไหวไหมเนี่ย <laughs> ร้อยหกจะรับมือไหวหรือเปล่านะผมเอาไปด้วยกัน กันแอร์ผิดพลาด ไปกันเลย ไม่รู้ข้างนอกโอ้ข้างนอกเสียงดังจังเลยอ่ะ <laughs> อ่าจะดับอีก <laughs> ไป เกียร์สองนะครับผม โอ้รู้สึกว่าหนักเหมือนกันนะเนี่ย เราปิดก่อน ปิดกระจกก่อนนะครับดอกหู <laughs> ไอ้หมาดิเฮ้ย เออ แรงไหมเนี่ย ไปทางนี้แหละ อันนี้เกียร์สามนะครับผม รู้สึกว่าโอเคกว่าวินหน้า สี่จุดห้า นะครับ ผมว่าเร่งออกดีกันนะครับ แล้วก็สายพานยังไม่รู้นะว่าจะไหม้อีกหรือเปล่านะครับ โอ้มีรถมาเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอ้เกียร์หนึ่งนะครับเนี่ยควันตั้งมาเลย โอ้ไหวไหมเนี่ย <laughs> สงสัยออกตัวต้อง ต้องปิดแอร์นะครับแต่เวลาออกตัวออกตัวขึ้นเนินนะครับผม โอ้ เกียร์สองนั้น เปลี่ยนเกียร์แต่ละทีล้อลอยนะครับผม นี่หน้าลอยนะครับผม <laughs> เฮ้ย ผมว่าแรงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ นี่นะ อันนี้เกียร์สี่นะครับผม โอ้เกียร์ห้ารอบจัดมากนะครับ สับเกียร์ห้าทีนี่ ห่างจากเกียร์สี่เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะลงเขาละ ความเร็วจะได้เท่าไหร่นอนี่ ดูหน้าปัดก็ได้นะครับหน้าปัดขึ้นอยู่เนี่ย โอ้หกสิบ <laughs> ได้หกสิบนี่ถือว่าไวนะครับผม เนาะถือว่าไวมากเลยนะครับ เพราะว่า ผมขับแค่สี่สิบที่ผมก็ว่าไวแล้วนะสำหรับรถอีแตนนะครับ อันนี้ได้หกสิบเลยนะครับ แต่ว่าก็มิดไมล์เหมือนกันนะ โอ้มีรถตามหลังมาอีก เดี๋ยวเบาก่อนเดี๋ยวหลุดโค้งนะครับ ไปเลย โอ้ <laughs> ถ้าเป็นเมื่อกี้นี่ได้ หน้า สี่จุดห้า วิ่งได้แค่ห้าสิบนะครับผมผมลองอัดดูแล้ว แต่วันนี้ได้หกสิบนี่ก็ถือว่า เป็นที่พอใจนะครับ แต่ซิ่งเลยเนี่ย <laughs> โอ้รถกระบะเขาจี้หลังมาอย่าเลยเดี๋ยวจะแซงก็ไม่แซงเนี่ย หกสิบอัพนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถอีโก้งแล้วก็อีโก้งไวกว่านะครับอีโก้งไวกว่าหกสิบ แต่ว่ามันเรื่องอันตรายนั้นมันก็มีเยอะกว่า อันนี้นะครับ อันตรายมันมีเยอะกว่ารถอีแตนเนาะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวละ อ่าเดี๋ยวเข้าซอยเลย นะก็มาถึงร้านช่างแล้วนะครับ ร้านช่างตู ไปคุยกับช่างกันช่างทำอะไร ทำอะไรตูวันนี้
แล้ว
มีงานอะไรวันนี้
ลูกเพิ่งได้
ถดเนี่ยรวบเปลี่ยน
ถอดชิดครับ
อืมถอดเช็คเมืองไทย
มันดัง
มันดัง โอ้นี่นะครับงานมีมารัวๆงานมาคนคอยแต่จะหนีนะครับ <laughs> อันนี้ขับได้แล้วตูเนาะนี่
ได้ได้ได้ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสภาพนี้ขับได้
จะเอาไปเอ้ยพื้นที่ที่ของมีวินอยู่
โอ้
ไปบุรีรัมย์อยู่
<laughs> จะเอาไปบุรีรัมย์อยู่ใช่ไหมนี่ เออไม่น่าเชื่อเนาะ รถใคร รถใคร
คือของเก่ามา
โอ้ซื้อเข้ามา สภาพนี้เขาขายให้จักพันเนี่ย
เขาจะขายของเก่าที่แรกเลย ก็เลยที่ไหนของใหม่
โอ้ โอ้
ก็เลยเอามาสม
โอ้เขาจะ
เครื่องที่
เขาว่าจะ
บีดมาเลย
เขาว่าจะชั่งกิโลขายเอาเถอะนะ
เออ
เออคนเลยไปขอซื้อเข้ามา โอ้สุดยอดนะครับ
ไม่ขอเขาให้
โอ้ขายเลยนี่ <laughs> เออเป็นช่างเนาะก็ทำได้อยู่แต่ว่าผมนี่ดิ <laughs> อ่ะ งานก็
จักไม่อยู่หรือละกอมาดู นี่ละกอมันได้อยู่
ไม่มีอะไรเนาะก็
หรือละกอมาละกอมา
เดี๋ยววันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับที่ว่าจะเอาท่อมาทำนะครับ เพราะว่าท่อตัวนี้มันดังไปนะผมปิดประตูเนี่ยมันไม่ดังหรอก นะทุกมาแล้ว โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับวิดีโอชุดนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะผม ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ